อุ้มเงินล้าน สุภโชค สารชาติ ตัวแทนของเจชนาธิป เด็กหนุ่มที่เกิดในครอบครัวเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษรายนี้ มีพี่น้องทั้งหมดสองคน และเชื่อว่าน้องชายของเขาแฟนบอลชาวไทยน่าจะคุ้นหูคุ้นตา นั่นก็คือ สุพนัทเหมือนตา อีกหนึ่งดาวรุ่งที่รอวันแจ้งเกิด โดยในรายของสุภโชคใช้นามสกุลแม่ ส่วนสุพนัทใช้นามสกุลพ่อ เริ่มเล่นฟุตบอลตอนอายุประมาณ เก้า ขวบ ตามประสาเด็กๆที่สนุกสนานกับเพื่อนแถวบ้าน แต่ฝีเท้าของเขาก็นับว่าไม่ธรรมดา เมื่อได้เป็นตัวแทนสถาบันทันที นับตั้งแต่เข้าสู่โรงเรียนขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษในระดับชั้นมัธยม ผ่านการแข่งขันฟุตบอลภายในละแวก และตามโรงเรียนต่างๆมากมาย ในขณะที่มีอายุน้อยกว่าเพื่อนร่วมทีมถึง สาม ปี จากนั้นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อสุภโชคในวัย สิบสาม ปี เป็นหนึ่งในผู้เล่นของโรงเรียน ร่วมกับบรรดารุ่นพี่ประมาณ สี่ห้า คน ที่โค้ชเห็นแววพาเดินทางไปคัดตัวกับอะคาเดมี่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด โรงเรียนพัฒบพิตร ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี แม้จะแบกอายุลงเล่นถึง สาม ปี แต่ด้วยพรสวรรค์ที่มี เขาติดเป็นหนึ่งในสิบกว่าคน ที่ผ่านการคัดเลือกจากเยาวชนกว่า หนึ่งพัน คน และกลายเป็นจุดเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังของดาวรุ่งพุ่งแรงรายนี้ สุภโชคสร้างเรื่องราวส่วนตัวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ไล่ตั้งแต่การเป็นเจ้าของสถิติผู้เล่นอายุน้อยสุดอันดับสองที่ลงเล่นโตโยต้าไทยลีกให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี สอง เดือน สิบแปด วัน ในเกมบุกชนะบ้านเกิดศรีสะเกษ เอฟ ซี ศูนย์ต่อหนึ่ง เมื่อปี สองพันสิบห้า เป็นรองแค่อานนท์ อมรเลิศศักดิ์ สิบหก ปี เก้า เดือน ต่อด้วยเป็นเจ้าของสถิติผู้เล่นอายุน้อยที่สุดลงเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือน สาม วัน อีกทั้งยังผ่านการติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีมาแล้ว ทั้งในรอบคัดเลือกและรอบสุดท้ายเมื่อปี สองพันสิบหก